แอบเขินสำหรับคำว่าผู้จัดอะมัน มันเหมือนเราก็อยากจะทำออกมาให้ให้ให้มันดีที่สุดอะเนาะ
หลังจากนี้เราจะลุยสายวายอย่างเดียวเลยไหมหรือว่าจะเป็นหลากหลายขึ้นไปอะ
ไม่ค่ะก็จะเป็นหลากหลายค่ะก็คือเปิดด้วยเรื่องแรกเป็นเป็นซีรีส์ตัวนี้แล้วก็ที่กำลังมองมองบทอยู่อะค่ะก็ก็ ก็มีมีดูดูไว้อยู่บ้างแต่ว่าไม่ไม่ใช่สายวายค่ะก็เป็นแบบปกติ
พอมาจับงานผู้จัดแล้วหลายคนก็จะมองว่าอ้าวแล้วงานเบื้องหน้าจะยังคงทำอยู่ไหม
ทำค่ะทำค่ะ <laughs> ละครตัวเองจะเปิดกล้องก็คือปลายปีเลยค่ะ
แล้วเราแมน manage ยังไงเอ่ยเพราะว่าแต่ละงานมันก็ค่อนข้างหนักคนละอย่างกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมินมีทีอย่างอย่างบริษัทเนี้ยค่ะก็จะมีพี่ๆทีมงานที่คอยดูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้อยู่แล้วประมาณนึงค่ะไม่ต้องคือเรียกได้ว่ามันคนละรูปแบบอะเนาะอันนั้นเราก็คือเหมือนแบบนั่งอ่านบทนั่งทำอะไรเกี่ยวกับการบ้านข้างหลังส่วนทีมเราก็จะมีทีมที่คอยผลิตให้กับเราอยู่แล้วค่ะ
หลายๆคนก็แอบหวังว่าเออพอเรามาเป็นผู้จัดจะมีโอกาสที่จะดึงเพื่อนๆสนิทเรามาเป็นนักแสดงเป็นนางองค์นางเอกพระเอกอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้โห อันนั้นมันแบบว่า คือต้องบอกว่า เพื่อนๆพวกเราพวกเราทุกคนแบบดังมากแล้วอ่ะเออไม่กล้าถ้าเกิดเขาจะมาเล่นให้ก็ยินดีก็มีเพื่อนๆแบบโทรมาถามกันเยอะมากๆเลยอะค่ะก็ทุกคนก็คือให้กำลังใจอย่างดีแล้วก็ ถ้าถ้ามีโอกาสนะคะ <laughs>
เขาแซวเยอะไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เป็นผู้จัดผู้จัดแล้วนะ
แซวเยอะค่ะแซวเยอะก็เขินๆแต่ก็มีเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างว่าแบบเรื่องต่อไปจะเป็นแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็โอ๊ยน่าสนใจ ค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครเล่นต้องต้องรอติดตามเพราะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบคุยเรื่องบทกับทีมแล้วก็นักแสดงอยู่ค่ะ
จะมีโอกาสเอาแฟนเรามาเล่นไหมคะ
ฮะ
เออพลิกบทหน่อยมาเล่น
เออ
เล่นละครให้เราหน่อยอะไรอย่างเงี้
รับ
รับเชิญ
ย
เชิญเด็กๆอะไรอย่างนี้
รับเชิญมีไหม
หรอ <laughs> เขาไม่น่าจะไม่น่าจะ
เออไหนๆวันนี้เป็นผู้จัดละ
มีเด็กๆอะขอเล่นเยอะมากเลย
เออ
และเขาขอไหม
ไม่ค่ะ มีแบบน้องกันน้องม่อนอะไรเงี้ยแบบเข้ามาแบบพอเขาเห็นเราทำละครเด็กๆซีรีส์อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยก็คือเหมือนแบบเราก็จะเอาตัวเองไปอยู่กับน้องๆมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าภูผาเขาอาจจะรอให้ผู้จัดมาจีบเองหรือเปล่า
ถ้า กลัว
เออ
เออ
ค่าตัวจะสูงสู้ไม่ไหว
เออ
หรือจีบมาเป็นแบบสปอนเซอร์
อ่า
ต้องเป็นแบบนั้นมากกว่า
เขาให้กำลังใจเรายังไงไหมคะกับบทบาทนี้
เขาก็ให้กำลังใจดีค่ะ วันนี้เขาก็ติดงานอยู่ที่เขาใหญ่เขาก็แบบว่าให้กำลังใจอยู่ค่ะ
อ่ะมิ้นเหมือนความรักของเราอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีบางเพจอะไรเงี้ยก็จะลุ้นคู่เรากับพี่แมทอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือน
นิดนึง เออ
ค่ะ
พี่พี่ชายกับน้องชายคู่ไหนจะไปก่อนอะไรเงี้ย
โอ้ยของหนูยังอีกนานเลยค่ะ หนูยังแบบสนุกกับการทำงานแล้วก็เนี่ยมีธุรกิจใหม่ๆที่จะเริ่มต้นขึ้นนะคะก็คือเหมือนเราคบกันมานานก็จริงนะคะเข้าใจเข้าใจในคำถามแล้วเข้าใจในมุมมองของทุกคนแต่ว่าด้วยระยะเวลามินยังมองว่า เราสองคนยังอยากเรียนรู้อะไรด้วยกันมากกว่านี้ค่ะ
อืมมันเหมือนมันรอความพร้อมอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อ หลักๆคงเป็นเราอะค่ะ <chuckles>
จริงๆมิ้นอึดอัดไหมคะที่โดนเปรียบเทียบตลอดเลยกับกับคู่ของแมทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ จริงๆมิ้นก็โดนเปรียบเทียบกับทุกคู่อยู่แล้ว <chuckles> คู่นั้นคู่นี้ไปก่อนอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่แบบเจออยู่เรื่อยๆอะเนาะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมิ้นว่ามันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วกับภูผาเองล่ะเขามีเครียดๆบ้างไหมคะ
อุ๊ยเขาไม่เครียดเลยค่ะ เขาชิลมาก
อืมอย่างอย่างตัวเขาเองมีแบบบ่นๆว่าอยากแล้วไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ ยังค่ะ พี่ผาเขาก็ยังแบบว่าธุรกิจเขาก็เยอะมากๆ ทำหลายอย่าง
อืม
สามสี่ อย่างอะไรเงี้ย คือเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เจอกันน้อยลง เพราะว่าเราก็ทำงาน เขาก็ต้องทำงานค่ะ
อืม
แล้วฝั่งผู้ใหญ่ล่ะแบบมีบ่นๆกับเราบ้างไหม
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ ก็ <chuckles>
มีแน่นอนเนาะ
ผู้ใหญ่จะถามเนาะ
สักทีเถอะสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออมีแน่นอนเนาะ
ก็มีเรื่อยๆอะ ก็ถามเหมือนทุกคนนั่นแหละ <chuckles>
เออ เออ
แล้วตอนนี้มิ้นก็เรียนปริญญาโทอยู่ด้วยค่ะ
อ่า
มันหนักมากเลยค่ะเรียนตอนนี้
เออ
จริงๆผู้หญิงหลายคนเขาก็มีความฝันอยากแต่งงานเนอะแต่มิ้นท์ยังดูแบบว่าทำไมมองเป็นเรื่องไกลตัวจังเลย
ถ้าทุกคนถามมิ้นไม่เคยมีความฝันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเรื่องการแต่งงาน เพราะว่าแบบมิ้นเป็นคนที่มองอะไรในระยะใกล้ มองอะไรที่รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ มิ้นจะไม่ได้คาดหวังว่าวันแต่งงานเราอยากใส่ชุดอะไรไม่เคยมีเลย
เออ
คือแค่คิดว่าปีนี้สิ่งที่ต้องทำคือเนี่ยทำซีรีส์เรียนจบปริญญาโทแค่นั้น
อืม
รับละครที่หลากหลาย แค่นี้ค่ะเป้าหมายในชีวิตมิ้นในในปีนี้คือมิ้นจะไม่ไม่ไปคาดหวังเรื่องอะไรที่มัน
อืม
ไกลเกินไป
อืมแต่ว่าไม่ได้มีการวางแผนอะไรล่วงหน้าเนาะ
เป็นคนไม่ค่อยวางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือไว้ถามใหม่ปีหน้าแล้วกันเนาะคำถามเนี้ย
เออ
<chuckles> ปีนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
<laughs> เลื่อนเลื่อนทุกปีเลยนะเธอเลื่อนทุกปีเลยนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เออ
<chuckles>